หนึ่งนาทีกับกปถ.
นอกจากการขับขี่ตามกฎจราจรแล้ว วินัยและมารยาทการขับขี่ก็มีส่วนช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ดังนั้นหากผู้ใช้บริการรถแท็กซี่ พบเห็นการขับรถแท็กซี่ปาดหน้ารถแท็กซี่คันที่ถูกโบก เพื่อชิงเข้ารับผู้โดยสารบริเวณข้างทาง ขอได้โปรดงดใช้บริการรถคันที่ปาดหน้า เพื่อไม่เป็นการส่งเสริมพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัย เพราะหากรถแท็กซี่คันที่ถูกโบกครั้งแรก เกิดเบรกไม่ทัน อาจเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน และสร้างปัญหาการจราจรบนท้องถนน อีกทั้งเป็นการสนับสนุนพฤติกรรมการขับขี่ที่ผิดกฎหมาย และไม่ปลอดภัยด้วย กรมการขนส่งทางบกย้ำ พบรถโดยสารสาธารณะขับรถประมาท ไม่ปลอดภัย จดรายละเอียดทะเบียนรถ และวันเวลาเกิดเหตุ แจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมใจขับรถอย่างมีวินัย ใส่ใจมาตรฐานการให้บริการรถโดยสารสาธารณะค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม